ผู้สูงวัยรู้เท่าทันสื่อ ตอน วัยเก๋ารู้จักใช้สื่อ
นี่กระเป๋าใบนี้ดีกว่า มันเข้าชุดที่สุดเลย นี่อยากได้มานานแล้วเฮ้ย
แม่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 ยายมียายมียายมีตั้งแต่ช็อปออนไลน์เป็นเนี่ยช็อปช่ำเลย
ล่ะคะ โอ้โห นี่ก็สมัยเนี้ยจะซื้ออะไรมันก็ง่ายโอ้ยซื้อง่ายกว่าสมัยก่อนตั้งเยอะแน่
อืมและสมัยก่อนล่ะยายเขาช็อปกันยังไงยายไปซื้อของซื้อกระโปรงซื้อกระเป๋าเนี่ยได้ยังไง
เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังนะเมื่อสมัยสาวๆอะนะ ก็เมื่อก่อนเนี้ยจะมีร้านโชห่วยซอยหนึ่งจะมีสักร้านหนึ่งเองยายเนี่ยก็ต้องเดินไปซื้อของไกลเลยหรือบางทีมีรถเข็นขายของเข้ามาขายในซอยยายก็ต้องไปยืนดักรอหน้าบ้านเป็นชั่วโมงเลยก็มี หรือบางทีก็ต้องกดโทรศัพท์โทรสั่งนะเมื่อก่อนน่ะโทรศัพท์เนี่ยสัญญาณไม่ได้เร็วเท่านี้เลยกว่าจะติดกว่าจะรอกว่าจะสั่งเป็นชั่วโมงนุ่นบางทีก็มีพวกแคตตาล็อกใบปลิวเนี่ยบางทีซื้อช้าไปของก็หมดก็ต้องทนรอเล่มต่อไปอีกเป็นเดือนเลยแล้วก็ยังมีวิทยุบางวันเนี่ยฝนฟ้ากระหน่ำตกใหญ่เลยสัญญาณก็ไม่มีไม่ได้ยินอะไรเลยเฮ้ยเสียทั้งเวลาเสียทั้งอารมณ์ แต่ที่ยายชอบอะนะก็ดูรายการขายของทางโทรทัศน์นั่นแหละแล้วบางทียายดูเพลินไปหน่อยรู้ตัวอีกทีรายการก็จบไปแล้วสั่งไม่ทันเขาอีก <laughs> มันก็ประมาณนี้แหละลิศ
อืมเทคโนโลยีปัจจุบันก็มีข้อเสียเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็ระบาดไปเยอะไปหมดเลยยายเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะยายจะซื้อของในออนไลน์เนี่ยยายก็ต้องระวังนะเดี๋ยวจะถูกหลอกเอา
จ้าจ้ายายอะซื้อมาตั้งหลายอย่างแล้วยายไม่โดนหลอกหรอก
แล้วก็อย่าเพิ่งไป add หรือไปเพิ่มเพื่อนกับใครนะเดี๋ยวโดนหลอกเอา
<laughs> ไม่ทันแล้วอะยายแอดไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะทำอะไรไม่บอกอีกแล้วยาย
เอาก็ร้านน่ะเขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยแอดมาภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ราคาพิเศษเลยนะโอ้ยใครมันจะอดใจไหว
โอ้โหโดนแล้วโดนแน่ๆไหนดูซิดูซิดูซิร้านไหน
นี่
โอ้โหหน้าร้านก็ไม่มีที่อยู่ก็ไม่ใช่ รีวิวมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยโดนหลอกแน่ๆตายตายตายอย่างนี้โดนแน่ๆไม่เชื่อฤทธิ์เองนะเดี๋ยวเจอแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ลินลินลินเขาเขาทักกลับมาแล้วว่าทำไงดีโอ้ย
เดี๋ยวนี่ไงกดวางไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยกดวาง โอ้ยขนาดแค่เขาโทรมาเนี่ย ยังมียังกระต่ายตื่นตูมขนาดนี้เลยหุ้ย
อุ้ยก็ก็ก็ยายไม่คิดว่าเขาจะทักยายกลับมาเร็วขนาดเนี้ย
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะทำให้ยายอ่ะเป็นวัยเก๋ารู้จักใช้สื่อให้ได้เลย จะสอนวิธีการปิดเสียงไลน์ตั้งค่าปิดเสียงไลน์เวลามิจฉาชีพมันโทรมาเนี่ย ยายจะได้ไม่ตกใจกระต่ายตื่นตูมเนี่ย
ไหนไหนไหน
ทำอย่างนี้ไปที่ หนึ่ง เปิดเข้าไปยังกลุ่มไลน์ที่ต้องการปิดเสียงแจ้งเตือน สอง แตะขีดสามขีดที่มุมบนขวา สาม แตะที่คำสั่งปิดแจ้งเตือนหรือมิว
โอ้ยอย่างนี้นี่เองง่ายนิดเดียว
เดี๋ยวหลานสอน วิธีการบล็อกไลน์เนี่ยทำวิธีการนี้ หนึ่ง เลือกที่แท็บหน้าหลักจากนั้นเลือกที่เพื่อน สอง แตะค้างที่เพื่อนที่ต้องการบล็อก สาม เลือกที่คำว่าบล็อกและกดคำว่าบล็อก
แค่เนี้ยง่ายนิดเดียวโหยอีกหน่อยนะยายก็เป็นวัยเก๋ารู้จักใช้สื่อแล้วขอบใจมากนะหลานรักที่ให้ความรู้กับยายอะว่าแต่เดี๋ยวยายขอช็อปอะไรเพิ่มเติมอีกหน่อยนะ
อ่าเดี๋ยวลิศดูให้จะได้ไม่ถูกหลอก
เออ นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยชุดเสื้อผ้านี่ไง
เอาไหนเอาไหน ซื้อแต่ชุด